ฉันต้องทำยังไงเหรอบุษบา เธอถึงจะเชื่อใจฉัน
นายจะให้ฉันเชื่อใจ คนที่เคยจับฉันใส่กุญแจมือ มาแล้วไม่รู้กี่ครั้งงั้นเหรอ
ทำไมฉันต้องแยกเดินไปทางอื่น ทำไมพวกเธอไม่ไปเอง ถ้าแยกไปทางอื่น คงไปไม่ถูกสินะ
นี่แกยังมากวนประสาทได้ไหม
ไปด้วยกันอะดีแล้ว มีอะไรจะได้ช่วยๆกัน
ฉันไม่ต้องการให้นายช่วย
ฉันรู้นะบุษบา ว่าเธอเก่ง เธอมีอาคมแกร่งกล้า แต่ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมา ฉันก็พอช่วยเธอได้นะ
พวกฉันเป็นโจร นายเป็นตำรวจ ยังไงก็ไม่มีทางสนิทใจกันอยู่แล้ว
ตอนนี้ฉันไม่ได้เป็นตำรวจแล้วบุษบาช่วยแยกแยะด้วยสิ
ทำไมฉันต้องแยกแยะด้วย ยังไงใจนายก็ยังเป็นตำรวจ นายได้รับหน้าที่มาปราบจอมโจรดอกไม้ขาว ซึ่งก็คือฉัน แล้วถ้าอยู่ดีๆ นายไปเข้าข้างหลวงเสวต แล้วมาจับฉันและพี่น้องฉัน แล้วพวกฉันจะทำยังไง
ฉันต้องทำยังไงเหรอบุษบา เธอถึงจะเชื่อใจฉัน
นายจะให้ฉันเชื่อใจ คนที่เคยจับฉันใส่กุญแจมือ มาแล้วไม่รู้กี่ครั้งงั้นเหรอ
ก็ได้ ฉันไม่ตามเธอก็ได้ ฉันจะเดินนำหน้าเธอ จะได้ไม่ต้องเห็นหน้ากันอีก